ช่วงนี้ที่เราพูดกันว่าเออนะหนาวอยู่ดีๆวันสองวันก็มีฝนตกลงมาเนี่ยนะครับ
ฝนตกเสียอย่างงั้น อืม
เป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูก่อนนะครับเอ่อบางจุดก็มีน้ำท่วมด้วยนะ
เพราะอะไร
มีน้ำท่วมขังด้วยนะครับที่ตำบลเกาะเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี จุดนี้ยังท่วมอยู่นะครับแต่ภาพที่เห็นนะครับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ก็ไม่ ย่อท้อครับ เมื่อมันเป็นอาชีพนะฮะและเป็นหน้าที่
อืม อืม อืม
พี่เขาก็ใช้วิธีเอา เอาเอาโฟมครับ
เป็นกล่อง
ลอยน้ำเป็นกล่องไปแบบนี้แหละครับไม่งั้นจดหมายจะเปียกครับเอกสารต่างๆก็จะเปียกเนาะ
เออ อา
นี่โอ้โหพี่เขาชื่อว่าพี่สนองครับ เออแกก็จะเกษียณแล้วนะเนี่ยแกอายุห้าสิบเก้าปีแล้ว เดี๋ยวปีหน้าแกต้องเกษียณแน่นอนเลยนะครับ แกป่วยเป็นโรคกระดูกทับเส้นด้วยก็ลุยน้ำส่งจดหมายพัสดุให้กับชาวบ้านทำมาแบบนี้ยี่สิบแปดปีแล้ว บอกว่าเริ่มตั้งแต่ปีสี่สิบเป็นพนักงานรายวันจนมาบรรจุเป็นรายเดือนเจอน้ำท่วมซ้ำซากมาตลอดในพื้นที่ปากเกร็ดเนี่ยนะครับก็ต้องใช้วิธีการเดินฝ่ากระแสน้ำนะครับบางทีเนี่ยน้ำเชี่ยวนะคุณรัชนี ห้าหก กิโลแกก็เดินน่ะ ส่งพัสดุเป็นพันๆหลังต่อวันนะครับ โอ
อ้ืม
เคยลุยน้ำจนโทรศัพท์จมน้ำหายไปสามเครื่องครับ
โอ้โฮ
แกก็ยังมุ่งมั่นส่งของให้ชาวบ้านเกาะเกร็ดจนถึงทุกวันนี้ เออแกก็ ของที่ส่งไม่เคยเสียหาย
อืม
นะครับ
มีแต่โทรศัพท์ตัวเองที่หล่นน้ำ
อ่า
เออ
ของของชาวบ้านนี่แกรักษาเป็นอย่างดีนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็ ดีใจนะฮะใกล้เกษียณแล้วก็บอกว่าขอทำหน้าที่เป็นบุรุษไปรษณีย์ให้ดีที่สุด
อืม
ยอมรับว่าตอนนี้ลำบากมากเพราะว่าต้องลุยน้ำใช้แรงเยอะนะครับร่างกายก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แก่แล้วแต่ชาวเกาะเกร็ดก็จะรู้ว่า
อืม
ตัวแกเนี่ยมาส่งของทุกปีทุกสถานการณ์
ค่ะ
น้ำท่วมสูงแค่ไหนก็ หาทางมาจนถึงบ้านนี่คือความตั้งใจของพนักงานไปรษณีย์เขานะครับท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ
แกก็ลุยมาค่ำค่ำกลางคืนนี่แหละ
น้ำประมาณไหนจ๊ะปีห้าสี่
โอ้
ที่แกส่ง
ก็หน้าอก
ถึงคอไหม
แกแก มันจะมีช่วงรถแกก็มาช่วงรถเลย
ครับ
อ๋อ
ปีห้าสี่
แต่ว่าปกติที่ท่วมก็หน้าอกอะครับหน้าห้าสิบ
ใช่ใช่ภาษาตัวพี่น้ำท่วม มันจดหมายพี่เดินเดินเรือแม่ค้าคนเนี่ย <laughs> ถวายชนบุกอ่ะเออ ปีห้าสี่น้ำมันเยอะๆแกจะมาช่วงแบบนำรถไง จะมา
แต่แกสุดยอดเลยใช่ไหมคุณว่า
อ่าจริงๆสุดยอดจริงๆ คนแถวนี้ได้แกลุยมาตลอด
อืม เขาบอกว่าจริง
อืม
ๆ เกาะเกร็ดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นทางราบ ราบเรียบเสียทีเดียวนะพี่ บางทีก็มีหลุม
อืม
บางทีก็เป็นสะพานด้วยนะ
ครับ
แต่แกก็ไม่หล่นนะ
ก็ด้วยความที่เป็นเกาะอยู่ใจกลางกรุงเทพมหานครนะครับท่านผู้ชม
ใจกลาง ใจกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
เนาะ แล้วก็มีแม่น้ำเจ้าพระยาโอบล้อมเอาไว้นะครับ
เออ อืม
เออก็มีน้ำท่วมถึงแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนช เขาได้มีการพูดคุยหารือกับทุกภาคส่วนนะครับปรับลดการระบายน้ำจากเขื่อนตอนบน
อืม
นะครับนี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ
อันนี้ภูมิพลนะคะ
ปริมาณฝนจากทางด้านตอนบนมันก็เริ่มบรรเทาเบาบางลงไปแล้ว
น้อยลง ค่ะ
นะครับที่จะส่งผล ให้ น้ำท่าต่างๆที่เข้าเขื่อนเนี่ยมันสูงขึ้นเนี่ยนะครับเขาก็หารือกันว่าเอาละจะบริหารจัดการเพื่อลดการปล่อยน้ำนะครับ เออแล้วก็มันก็จะช่วยลดระดับน้ำในจังหวัดท้ายเขื่อนอย่างเช่น ที่ไหนบ้างสิงห์บุรีอ่างทองอยุธยา เขื่อนภูมิพลเนี่ยปริมาณน้ำไหลเข้าก็เริ่มลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้ระบายห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันวันนี้วันที่สิบเจ็ดใช่ไหมครับเขาก็ปรับลดเหลือสี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรต่อวัน แล้วก็มอบหมายให้ เอ่อสี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตรถูกแล้วนะครับมอบให้กฟผ.ปรับระดับการระบายให้สอดคล้องกับปริมาณน้ำไหลเข้าเพื่อรักษาระดับการกักเก็บในเขื่อนให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมการปรับลดการระบายน้ำก็จะช่วยระดับน้ำแม่น้ำปิงก็ลดลงด้วยประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรก็ตั้งแต่อำเภอสามเงาจังหวัดตากนะครับอำเภอเมืองกำแพงเพชรจนถึงอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ ส่วนเขื่อนหลักอีกสามเขื่อนได้แก่เขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยเขื่อนป่าสักก็ปรับลดให้สอดคล้องกับฝนที่ตกลดลงเช่นกันนะครับ
อืม
ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยานะครับก็ออกมา เตือนฉบับที่ห้าเรื่องอากาศหนาวเย็นบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับแล้วก็ฝนตกหนักถึงหนักมากในภาคใต้ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับประเทศไทยตอนบนอากาศแปรปรวนครับมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ เริ่มในภาคอีสานบริเวณจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมา ส่วนภาคอื่นๆครับจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปจากนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงนะครับอากาศก็จะหนาวเย็น แล้วก็มีลมแรงด้วยนะครับ ภาคอีสานอุณหภูมิจะลดลง สี่ถึงเจ็ด องศาเซลเซียสเลยนะ
โอ้โฮ
ภาคเหนือภาคกลางกรุงเทพปริมณฑลภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศา นะครับ
อืม
ตรงข้ามกับภาคใต้ครับฝนจะเพิ่มขึ้นื
ทำไมคะ? อ ม
นะฮะจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่คลื่นลมอ่าวไทยอันดามันมีกำลังค่อนข้างแรงคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร
อืม
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะครับ
โอ้โฮ ภาคอีสานนะคะ
อืม
หลังจากฝนผ่านไปแล้วจะหนาวลงอีกสี่ถึงเจ็ด
จะหนาว เออ
องศาไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะ
ครับ เตรียมเสื้อกันหนาวเลยครับ
ถือว่าเย็นจัดเลยนะ แล้ว
ผ้าห่มกันหนาวเลยครับ
แล้วลงเร็วอย่างเงี้ย
เออ
เด็กๆเนี่ยป่วยแน่นอน
ใช่
คือถ้าร่างกายอ่อนแอเด็กคนแก่เงี้ยนะคะคนที่แบบร่างกายไม่ดีอะนะคะ
เออ ครับ
มีโอกาสป่วยสูงมากนะคะ
อืม